สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระ สมเด็จบางขุนพรหมนะกรุ ใหม่นะเป็นกรุใหม่นะเพื่อนสมาชิก กรุแตกปี สองพัน นะ ปี สองพันห้าร้อย ดังที่ทราบองค์นี้พ่อใหญ่มหาเคย ทำคลิปไว้แล้วนะ แล้วก็ คอมเมนต์กันแบบ ถล่มทลายเลยนะ องค์นี้ เสียงแตกเป็นสองฝ่ายนะ แต่ที่พ่อมหายืนยันว่า แท้แน่นอน แต่เป็นกรุใหม่ ปีกุแตกนะ สองพันห้าร้อย อ่ะ ที่ท่าน จอมพล ประภาสได้มาเป็นประธานเปิดกรุ ที่บอกว่าแท้แน่นอน องค์นี้ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูเลยนะ พ่อใหญ่มหาจะดูที่หมึกนะเพื่อนสมาชิก หมึกที่ประทับลงด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ย ของเลียนแบบก็มีนะที่ไปบอกว่าเป็นกรุใหม่เนี่ยแต่ว่าตาประทับ ตาวัดที่ประทับลงด้านหลังพระโอ้โห ดูใหม่เลยนะ หมึกยังไม่ได้ซึมเข้าเนื้อพระเลยนะ เห็นชัดเลยนะ เห็นทุกเส้นเลย แบบเนี้ยน่ากลัว เห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นของ ดั้งเดิม ปี สองพันห้าร้อย อ่ะ ที่ประทับตาหมึกวัดลงไปอ่ะ หมึกเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเดียวกันกับองค์พระนะเพื่อนสมาชิกจุดสังเกตนะ หมึกก็จะซึมเข้าไป ซึมแล้วติดในองค์พระเลยนะนี่เห็นไหม ซึมแล้วก็ติดเข้าไปในองค์พระเลยอย่างเงี้ย นี่แหละที่พระมหาพระมหามีองค์เดียวนะ เคยเห็นเหมือนกันนะที่เขาเลียนแบบของเลียนแบบแต่ว่าหมึกนี่โอ้โหชัดเจนมากอันนั้นไม่ใช่นะ ถ้าหมึกชัดเจนเลยนี่ไม่ใช่แล้วส่องแล้วหมึกนี่เขาไม่ได้เข้าไปในเนื้อพระเลยยิ่งไม่ใช่เลยนะ เลียนแบบแต่ถ้าของ ดั้งเดิมเนี่ยเราจะเห็นหมึกเห็นไหมครับ หมึกเนี่ยเขา ซึมเข้าไปติดในเนื้อพระนะ บางขุนพรหม ที่เราเห็นคราบกรุนะไขนะไขกุนะต้องเป็นอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก ตราวัดก็จะเลือนลางบางๆเบาๆแล้วก็จะ ซึมติด หายไปในองค์พระเลยนะ เนี่ยซึมติดหายไปองค์พระเลย เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ นี่คือใกล้สุดแล้วนะ มอง เนี่ยมองด้วยตาเราใกล้สุดแล้ว เห็นชัดแล้วนะ ความงามของท่าน ถ้าเพื่อนสมาชิกเห็น เห็นที่แผงพระหรือว่าที่ไหนเนี่ย ดูกายภาพด้านนอกว่ามีคราบไข ติดไม่ได้นะเพื่อนสมาชิกถ้าเป็นกรุใหม่ปี สองพันห้าร้อย เนี่ย จะต้องดูหมึกที่ซึมเข้าไปในด้านหลังองค์พระด้วยที่ ประทับตาลงไปเนี่ย เห็นไหมครับองค์นี้องค์นี้ชัดเจนนะ เนี่ยสวยงามเห็นไหมครับ ที่เราเห็นนี่คือไขนะ คาบเจดีย์คาบ เรียกว่า เหมือนกับเป็น ถูกอากาศหนาวก็ยุบ ถูกอากาศร้อนก็พองตัวเนี่ย จึงเป็น พวกสนิม คล้ายกับสนิมน้ำหรือสนิมเหล็กที่เกาะกินองค์พระนะ ปูนเปลือกหอยก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ปูนเปลือกหอยนี่ก็จะขาวเนี่ยอย่างนี้นะ สมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยแก่แก่ปูนเปลือกหอยนะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็เทาะออกแตกออกนะ ไม่ไม่แปลกนะ ครูบาอาจารย์บางท่านยังบอกว่าขาวเหมือนสำลีเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วก็ เนี่ยผิว ผิวด้านนอกนะ ผิวด้านนอก อันนี้เนื้อด้านใน เพื่อนสมาชิกดูสิครับดู คราบกรุนะเรียกสั้นๆว่าคราบกรุ คราบกรุนี่สวยงามนะ เพื่อนสมาชิกดูคราบกรุเป็นไขเลยนะ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเลยนะ ลักษณะอย่างนี้หาดู หาดูยากนะไม่ค่อยไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอนะ เนี่ยเส้นบังคับพิมพ์ก็ชัดนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเส้นบังคับพิมพ์นะ เนี่ยหรือว่าเส้นขอบกระจก เนี่ยบางท่านเรียกว่าเส้นวาสนาก็มีนะนี่ เนี่ยชัดเจนนะครับ เนี่ยความงามเห็นไหมเหมือนกับเป็น คราบผงแป้งโรยพิมพ์นะเพื่อนสมาชิก บางขุนพรหมกรุใหม่เนี่ย ความงามก็จะสู้กรุเก่าไม่ได้แต่ว่าเรายังเห็นคราบไข คราบไขพระกรุ ติดอยู่นะ คลาสสิกมากนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย ความงาม เราดูด้านข้างนะครับ นี่คือด้านข้าง บางขุนพรหมเราจะไม่ค่อยเห็นมวลสารนะเพื่อนสมาชิก เราจะไม่ค่อยเห็นพวกเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำหรอกครับ เขาจะแก่มวลสาร ปูนเปลือกหอยมากนะ เราดู ดูด้านข้างนะ ดูทุกจุด ขอบข้างเขานี่ก็จะเหมือนกันนะนี่มีโล เรียกว่ารูพุนเลยนะรูอากาศเนี่ย บ่อน้ำตาเล็กๆนี่เต็มเลยนะ เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับดูพระพักตร์ท่านเนี่ย มีคราบไขเต็มเลยนะเนี่ยเพื่อนสมาชิกนี่ดูอย่างนี้นะครับ เนี่ยคราบไขพระกรุ ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับสวัสดีครับ